สวัสดีครับ Pack Breaker กลับมาอีกแล้วนะครับ อาทิตย์ครึ่งพอดีเป๊ะเลยนะครับ ช่วงนี้ต้องทยอยทยอยออกมาแกะให้นะครับ ระหว่างรอไอ้โรคโควิด สิบเก้า ให้มันหายไปก่อน รอบนี้ผมมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยมาแกะให้ดูนะครับ นี่มี Donruss นะครับ ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ มี สอง แพ็ค นะครับ แล้วก็มีปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ N B A Hoops นะครับ อีก สอง แล้วก็ สาม แพ็คนะครับ ของปีเก่าๆหน่อยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ อันนี้ จะนี่แทบจะไม่มีเหลือแล้วครับ นี่จะเนี่ยหมดแล้วนะครับ รอของใหม่เข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้มาเปิดแกะให้ดู ผมชอบแกะรุ่นเก่าอันนี้เพราะว่าทำไมรู้ไหม มันมีการ์ดทอง ผมลุ้นหาจอแดนอยู่นี่แหละครับ นี่แหละ นี่ทำไมผมชอบปีนี้ แล้วก็ มีชาคิล rookie ด้วยชาคิลโอนิลนะครับ rookie card อยู่ในนี้ด้วย ตั้งแต่เปิดมาหรือว่าแกะมารุ่นนี้ยังไม่ได้สักใบเลย นะ อ่ะ เรามาแกะกันดูซิว่าจะเริ่มไหนดี อ่ะ เริ่มนี่ก่อน เริ่มของเก่าแล้วก็มาของใหม่ โอเค มา มี สิบห้า ใบ เรามาลุ้นกันดู Topps Basketball Series สอง นะครับ ช่วงนี้ของไม่ค่อยมีนะครับ ต้อง อย่างที่ผมบอกนะครับ เอา เอาของเก่ามาแกะ ของเก่าที่เก็บเก็บเอาไว้นะครับ มา มาดูซิว่าเราจะโชคดีไหมครับ รอบนี้ อ่ายายาโอ้โอ้อ้าวอ้าวอ้าวโถเอ้ย ไม่ได้ลุ้นเลย พระเจ้าจอร์จ ออลิเวอร์มิลเลอร์นะครับ การ์ดทองของออลิเวอร์มิลเลอร์ แหม เออเอานี่มาวางก็ได้ มันเห็นว่าเป็นการ์ดทอง ออลิเวอร์มิลเลอร์ แล้วก็นี่ rookie อุ้ย rookie card ของ อลานโซมอร์นิ่งนะครับ อลานโซมอร์นิ่ง อันนี้ก็โอเค อันนี้ดี อ่ะ วางไว้ก่อนก็ได้ เอลโมส เอ่อ เอลเมอร์สเปนเซอร์นะครับ อันนี้ก็ rookie ทอมแฮมมอน มอร์ลอนไวลี่ ไอมี ห้าสิบ point ของ Terry Cummings Walter Bond เจ อาร์ Reed Gundars Vetra โอ้โห ไม่เคยไม่ได้ยินชื่อนี้มา โอ้โห หายไปไหนก็ไม่รู้ David Wood เฮ้ย Tracy Moore Clyde Drexler นะครับ ใบนี้ต้องเก็บเอาไว้เพราะว่าเป็น Hall of Famer Joe Dumars Tim Kempton แล้วก็ใบสุดท้าย Keith Askins มาต่อกันเลยนะครับ ทามกูเกลียดา ลูกี้ครับเก็บไว้ก่อน นี่นะเขาบอกว่าการ์ดไปเนี่ยเริ่มราคาเริ่มขึ้นแล้วผมก็ไม่เข้าใจทำไมแต่ว่า เราต้องเช็คอีกรอบ Lloyd Daniels อุ๊บ Dale Ellis Eddie Johnson Eddie Johnson แล้วก็ใบทองของใครนะเนี่ย Kevin Willis นะครับ Kevin Willis Gary Grant เดี๋ยว Eddie Johnson ไว้นี่ดีกว่าผิดผิดผิดกองผิดกองผิดกอง ผิดกอง Nick McMillan Mark Aker Pooh Richardson Kiki Vandeweghe นะครับ Kiki Vandeweghe Vinny Del Negro Scott Skiles Larry Johnson อันนี้ก็น่าเก็บนะครับ คนนี้ Sam Mack กับ Anthony Advent โอ้ ช่วงนี้นะครับมีหลายคนติดต่อมาอยากจะซื้อการ์ดอยากจะซื้อซองมาแกะเองได้นะครับถ้าผมมีนี่ผมยินดีที่จะแบ่งปันไปเลยนะครับ แต่ช่วงนี้ของน้อยนะครับต้องบางทีก็ต้องเราก็ต้องเก็บไว้เพื่อมาแกะ ลง YouTube ก่อนนะครับผมกลัวว่าเดี๋ยวไม่มีจะแกะนะครับแล้วจะมีปัญหาทีหลังเวลาจะมาหาของมาแกะไม่ได้ จอห์นนะครับ แบกลี่แต่แต่รับรองได้นะครับ ของมาถึงเมื่อไหร่มีของดีมาให้ดูมีของดีมาให้แกะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ คาร์มาโลนคาร์มาโลนนี่ Hall of Famer เก็บเลยนะครับ เควินวิลลิส มาร์คไพรส์ ใครเนี่ย เจฮัมฟรีย์ วินเซนต์เอสกิว เทอรี่ไมล์สอ๋อมาแล้วนี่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  คีมาลาจูวานะครับอันนี้ก็ราคาเริ่มขึ้นแล้วนะครับอู้ centering บนล่างไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ ไมกี้มินสกี้ เควินมิคเฮลวันนี้ก็ Hall of Famer เหมือนกัน เฮ้ยใครเนี่ย มาริโอเอลลี่แหมคนนี้ก็ แต่ก่อนก็มีชื่อเสียงนิดนึง <laughs> Tate George Blue Edwards โอ้ rookie ของ Don McLean โอ้โห Shaquille O'Neal ยังไม่โผล่มาเลยเนี่ย อะไรกันเนี่ย Shaquille O'Neal ยังไม่โผล่มาเลย อ่านั่นแหละครับเรียบร้อยสำหรับ Topps นะครับ เรามาเปิด Hoops กันต่อเลย Hoops มีน้อย แต่ก็ลุ้นกันไป DeAndre Jordan Danny Green ปึ๊บ Paul Millsap เฮ้ย มีอะไรแปลกๆ มีอะไรสีปุ๊บปุ๊บอยู่ข้างหลังนะครับ Isaiah Roby Rookie นะครับ Rookie card up เราแยกไปกัน Rookie Alfonso McKee เดี๋ยวค่อยว่ากันดูซิว่าใครอยู่ข้างหลัง Andre Drummond โอ้โห กับ กับ อะไรเนี่ย Goran Dragic ข้างหลังคือ พี เจ Washington Junior คนนี้ก็พอได้นะครับ พอได้อยู่ เล่นดีอยู่นะครับ เราก็แยกๆกันไว้ Markieff Morris โอ้มีอะไรแวบๆอีกแล้วข้างหลัง อ่ะ มาดูกัน Thomas Bryant นะ Jrue อ่ะ Jrue Holiday นะครับ Jrue Holiday นี่การ์ดเขาเยอะมากนะ เปิดซองไหนก็เจอ บางทีเปิดมากล่องหนึ่งมีตั้งห้าหกใบอะไรของเขาไม่รู้ ไปข้างหลังก่อน Clint Capela Rookie เปล่าไม่ใช่ Jarrett Allen นะฮะโอ้นี่ก็แวบอ้าว นี่ rookie ของ Brandon Clarke Brandon Clarke โอเคอยู่นะครับ Brandon Clarke แล้วก็ใครเนี่ย Coby White rookie ครับ โอเคเลยคนนี้ แล้วก็ insert ของ ว้าว นี่เลย นี่มัน number run เปล่า run เปล่าเนี่ยทำ run นี่ยิ่งแจ่มกว่าเดิมอีกไม่ run ว่ะ ไม่ run แต่เป็นยานิสนะครับอาร์เตคอมโปมี value แน่นอนนะครับ แน่นอนชิชิงแน่นอนอ่ะเหลืออีกสองซองนะครับ นี่เรามาที่ Panini Donruss นะครับ มา เทรยัง อันนี้ก็โอเคดับมาก ๆ เลยครับเทรยังไม่เคยผิดหวังนะครับ เล่นดีทีเดียว เดี๋ยวผมต้องแยกให้หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะงงกันหมดอัลโฮร์เฟิร์ดนะครับ ใบธรรมดา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอขอจัดที่พื้นที่ก่อน เอาเอาของเก่าไปตรงนี้ก่อนนะอ่า นี่มานี่โอเคควินคุกอุ้ยมีอะไรแวบๆเดี๋ยวพึ่งเดริกโรสแยกเอาไว้เดมินลิลลาร์ดนี่นะครับ อันนั้นอีกตัวหนึ่งที่จี๊ดอยู่ rookie ของโถลูก้า <laughs> ลูก้าอะไรก็ไม่ใช่ไม่ใช่ดอนจิต แต่ว่าลูก้า มา Darius Bazley oh God ใครเอ่ย rookie เปล่าอุ้ย rookie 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 ใคร แดเนียลแกฟเฟิร์ด โอ้โห แต่มันก็โอเคอะแต่ว่าถ้าเป็นรู้ใช่ไหมถ้าเป็น ZION นี่ผมดิ้นเลยนะเนี่ย ซองสุดท้ายแล้วนะครับ ซองสุดท้ายแล้วสำหรับอาทิตย์นี้ไมเคิลคิดกิลคริสนะครับ Thaddeus Young Tristan Thompson อุ๊ยมีอะไรข้างหลัง เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราไปลุ้น rookie กันดีกว่า อันนี้อะ ใครอะ โอ้โห ตาย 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 ตายเลย มีฟิตไม่ใช่เนี่ยฟิออนดู เอออ่ะ เรามาดู rookie กันคาว มาดูซิ rookie มีใครบ้าง เอ เจ ออกัสตินนะครับยอยัง rookie เปล่าอ่ะโอ้โถเอ้ย นาซิลเลโต มีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวนึงว่าอันนี้เนี่ย rookie อีกตัวหนึ่ง ดูหน้ากันดีกว่า ดูหน้ากันดีกว่าใครอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วลูกพ่อมาแล้ว ลูกพ่อมาแล้ว โอ้ my god มาแล้วครับ นี่ มาแล้ว โอ้ my god มาแล้วครับคนนี้ นี่มาแล้วอ่ะไว้ตรงกลางมึงเลยมึงมานี่มาแล้วครับ ZION วิลเลียมสันนะครับ rookie card นะครับ ของ Donruss ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ โอ้แค่ใบนี้ใบเดียว เท่าไหร่เอ่ย ต้องเข้าไปเช็ค นี่นะครับสำหรับวันนี้ Pack Breaker ขอลาไปก่อน ขอไปชื่นชมนี่ นี่ก็อีกใบหนึ่งโอ้โห เอาละครับ happy วันนี้ สวัสดีครับ